สายเลือดนักสู้แห่งมาดริดเดือดพล่านถึงซาอุดีอาระเบียครับ กับศึกดาร์บี้แมตช์นัดหยุดโลกในรอบรองชนะเลิศซูเปอร์คัพสเปน ระหว่างแอตเลติโกมาดริดและเรอัลมาดริดณสนาม King Abdullah Sports City เมืองเจดดาห์ผลจบลงด้วยชัยชนะสุดระทึกของทัพราชันชุดขาว สองต่อหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่เดือดปุดๆทั้งในสนามและข้างสนาม นี่คือการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ที่จุดชนวนความตึงเครียดได้ทุกวินาทีจริง ๆ ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องทันเกมลูกหนัง วันนี้ผมขออาสาพาทุกคนไปขยี้เกมมาดริดดาร์บี้ในถิ่นซาอุนัดนี้แบบละเอียดยิบ เรียงลำดับตามเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในสนาม พร้อมเจาะลึกบทบาทของตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกมนี้เปลี่ยนไป สำหรับน้องๆเยาวชนครับ ดูเกมนี้นะ สมาธิในช่วงต้นเกมคือสิ่งสำคัญที่สุด หากคุณพลาดเพียงเสี้ยววินาที ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนไปตลอดกาลเหมือนที่เกิดขึ้นในเกมนี้นั่นเองครับ เริ่มเกมมาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นครับ แฟนบอลยังไม่ทันนั่งที่เลย เรอัลมาดริดของซาบี้อลอนโซก็ช็อกแฟนตราหมีด้วยประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากลูกตั้งเตะครับ เมื่อเฟเดริโก วาลเวอร์เดผู้เชี่ยวชาญด้านการยิงไกล ซัดฟรีคิกจากระยะไกล บอลพุ่งแรงและเร็วเสียบมุมขวาเข้าไปอย่างเด็ดขาด แม้ว่ายานโอบลักจะพยายามพุ่งสุดตัวแต่ก็หยุดไม่อยู่ครับ ประตูนี้กลายเป็นลูกฟรีคิกที่เร็วที่สุดที่ยิงใส่แอตเลติโกภายใต้การคุมทีมของดิเอโก ซิเมโอเน่และมันเปลี่ยนรูปเกมไปทันทีครับ แอตเลติโกที่เสียประตูเร็วพยายามตอบโต้หนักครับ อเล็กซานเดอร์ ซอลอสมีโอกาสสับไกลจากลูกครอส แต่บอลพลาดเป้าไปนิดเดียว ในขณะที่เรอัลมาดริดยังคงอันตรายในจังหวะตู้กลับ โดยเฉพาะความเร็วของโรดริโกที่ป่วนแนวรับได้ตลอด นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด โรดริโกเกือบทำประตูเพิ่มได้ แต่โอบลักยังซูเปอร์เซฟไว้ได้ครับ ทางฝั่งแอตเลติโกเกือบตีเสมอได้ในนาทีที่ สามสิบสอง จากลูกโหม่งของซอลอส แต่ต้องยอมรับความหนึบของติโบกูตัวในวันนี้ครับที่ตื่นตัวตลอดเวลา โดยเฉพาะการบล็อกลูกยิงของอเล็กซ์ บาเอนาและลูกยิงของคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ ช่วยให้เรอัลมาดริดรักษาสกอร์นำ หนึ่งศูนย์ ไว้ได้ในครึ่งแรกครับ เข้าสู่ครึ่งหลังเกมทวีความเข้มข้นขึ้นครับ แอตเลติโกโหมบุกหนักหวังทวงประตูคืน แต่การทิ้งพื้นที่ด้านหลังทำให้เรอัลมาดริดฉวยโอกาสทองได้ในนาทีที่ ห้า สิบห้า จากจังหวะที่เฟเดริโก วาลเวอร์เดส่งบอลทะลุช่องให้โรดริโกหลุดไปแหวกแนวรับแอตเลติโก ก่อนจะยิงลูกเรียดผ่านมือโอบลักเข้าไปอย่างใจเย็น ให้มาดริดหนีเป็น สอง ต่อ ศูนย์ ประตูนี้ส่งให้โรดริโกสร้างสถิติเป็นผู้เล่นมาดริดคนที่ สอง ต่อจากเซร์คิโอ รามอส ที่ทำประตูใส่คู่แข่งทีมเดียวกันได้ถึง สี่ รายการแข่งขัน และเป็นการกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง หลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขาครับ แต่ความมันยังไม่จบครับ เพียงแค่ สาม นาทีต่อมาแอตเลติโกโต้กลับทันควัน จูลิอาโน ซิเมโอเน่หลุดไปทางขวาก่อนครอสบอลอย่างแม่นยำให้อเล็กซานเดอร์ ซอลอสโมงพังประตูไล่มาเป็น สอง ต่อ หนึ่ง เกมกลับมาเดือดพล่านอีกครั้ง แอตเลติโกกดดันหนัก กูตัวต้องออกแรงเซฟลูกวอลเล่ของอองตวนกริสมันไว้อย่างยอดเยี่ยม ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดจนมีการปะทะคารมกันระหว่างวินิซิอุส จูเนียร์และดิเอโก ซิเมโอเน่ที่ข้างสนาม แต่สุดท้ายเรอัลมาดริดก็ยังนิ่งพอที่จะรักษาสกอร์ สอง ต่อ หนึ่ง และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซูเปอร์คัพไปได้สำเร็จครับ ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่เรื่องของแท็กติกครับ แต่มันคือเรื่องของหัวใจ โดยเฉพาะโรดริโกที่เกือบจะถูกขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ และต้องนั่งสำรองบ่อยครั้ง แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่สู้ต่อ จนได้รับความไว้วางใจจากซาบี้ อลอนโซอีกครั้ง การกลับมาทำประตูสำคัญในนัดใหญ่นี้ คือการพิสูจน์ว่าเขาคือตัวจริงที่ทีมขาดไม่ได้ ในขณะที่แอตเลติโกมาดริดแม้จะพ่ายแพ้ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่น่ากราบใจจริง ๆ ครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ารอบชิงชนะเลิศกับบาร์เซโลนาในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ เรอัลมาดริดจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ และฟอร์มของโรดริโกในวันนี้ดีพอที่จะยึดตัวจริงยาวๆหรือยัง คอมเมนต์มาคุยกับผมด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบบทวิเคราะห์ดาร์บี้แมตช์ที่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบเน้นๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องทันเกมลูกหนังของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ